สวัสดีครับผมกล้าทีเคครับมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับส่องไกลสตอรี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเป็น วัน ที่บอลมีเตะอยู่บ้างนะครับแต่ผมอยากพูดถึงเรื่องอื่นๆด้วยซึ่งก็จะมี เรื่องที่น่าสนใจอยู่มากมายมาฝากกันนะครับก็ย้ำอีกครั้งว่าท่านใดที่ ติดตามอยู่แล้วครับแล้วก็ดูคลิปกันเป็นประจำตรงข้ามอยู่ประจำก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยหรือว่าท่านใดครับที่เพิ่งจะแวะเวียนเข้ามานะครับก็ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันทุกวันแบบนี้นะฮะวันละ1คลิป ช่วงนี้อาจจะรอเรื่องของไอ้เจ้า สตอรี่ฟุตบอลนานหน่อยเพราะว่าผมเองก็ตั้งใจทำแหละแต่แค่ว่าล่าช้านิดนึงนะครับก็จะพยายามนำมาฝากทุกคนโดยเร็วที่สุดครับก็ระหว่างนี้นะฮะ ย้ำอีกครั้งว่ากดไลค์กดแชร์นะครับให้กับส่องไกลสตอรี่นะครับก็ ผมยินดีมากเลยที่ได้เจอทุกคนนะครับก็ว่ากันมา1นาทีแล้วมีเรื่องราวฟุตบอลวันนี้ผมขอพูดแค่2คู่พอคู่หนึ่งเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จะพบกับบริสตอลต้องบอกว่าบริสตอลซิตี้เนี่ยแม่งไม่ธรรมดานะครับบริสตอลแม่งใช้ได้เลยขณะที่ซิตี้เองนะครับก็อาจจะปรับทัพกันหน่อยก็เดี๋ยวมาพูดถึงคู่นี้กันกับฟุตบอล FA ครับเตะกัน 2-3 วันติดต่อกันนะครับก็มีให้ดูเรื่อยๆส่วนอีกหนึ่งคู่ขอเป็นเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับมันก็จะมี1ใน2คู่ที่ผมอยากพูดถึง โอเคมามีคู่ของ juventus นะเจอโตริโน่แต่ผมไม่พูดเพราะว่าคู่นี้มัน ไปไปมาๆเนี่ย juventus ไม่น่าเชื่อถือว่ะบางทีมันก็เก่งบางทีมันก็กากผมว่าแม่งดูยากไปหน่อยนะครับแต่จะพูดถึงคู่ของโรม่าเจอเกรโมเนนเซ่เป็นหลักนะครับก็เหมือนเดิมฮะติดตามถึงตรงนี้แล้วก็กดสักหน่อยนะ คลิกไลค์คลิกแชร์กันหน่อยนะครับด้านล่างก็สามารถจัดได้เลยนะครับไม่ต้องรอใครนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้จะพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องนั่นซึ่งเป็นเรื่องของทีมยอดเยี่ยมนะครับคือเมื่อวานมีประกาศกันเป็น FIFA The Best Award นะครับก็เป็นปีที่แล้วปี 2022 เนาะซึ่งประกาศว่าใครแม่งคือสุดยอดบ้างซึ่งก็ทราบแล้วว่า อันดับที่1ของผู้ชายคือลิโอเนลเมสซี่นะครับก็ตามเนื้อผ้าแหละมึงคว้าแชมป์โลกครั้งแรกของมึงอ่ะในวัย 35 ปีนะครับเล่นฟุตบอลมา ฟุตบอลโลกมา4สมัยนะเพราะว่าสมัยหนึ่งมันไม่ได้เล่นเพราะว่าเจ็บใช่ไหมเล่นแต่ไม่ได้ยิงโทษขออภัยลงเล่น5สมัยยิงไป4สมัยเพราะว่ามีสมัยหนึ่งที่ยิงไม่ได้แต่ก็ทำสถิติมากมายเกิดขึ้นเนาะก็เลยพอพูดถึงหน่อยนะครับก็นะครับเอาเป็นว่าเกมนี้ ไอ้พูดผิดทีมนี้ทีม FIFA Award ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันน่าสนใจทุกตำแหน่งเลยก็ผู้รักษาประตูเป็นติโบกูตัวสครับก็เป็นส่วนหนึ่งของเรอัลมาดริดนะครับที่ยอดเยี่ยมมากๆอาชราฟฮาคีมีนะครับก็โดดเด่นทั้งในนามสโมสรแล้วก็นามทีมชาติกับโมร็อกโกนะครับแล้วก็มีภาพแห่งความน่ารักเกิดขึ้นด้วยนะรวมถึงเฟอร์คิวฟันไดครับปีที่แล้วโดดเด่นอยู่แม้ว่าปีนี้จะเจ็บแล้วก็เสียประตูเยอะก็ตามแต่ปีแล้วเขาเก่งไงก็ต้องให้เขานะครับส่วน อีกหนึ่งผู้เล่นนะครับเกมรับเป็น joao cancelo คือเล่นหลัง3นะครับก็ถือว่าดุเดือดเลือดสาดเหมือนกันระบบ 3-3-4 นะไอ้เหี้ยโหดสัตว์นะครับเล่น 3-3-4 ก็ตำแหน่งกองกลางครับงานกาเซมิโร่มีลูก้าโมดริชนะครับแล้วก็มีเควินเดอบรอยอันนี้คือกองกลาง3คนไอเรื่องของ ทางด้านของลูก้าโมดริชก็อย่างที่ทราบดีว่าเขาสุดยอดขนาดไหนนะครับลูก้าโมดริชก็ตามเนื้อผ้าไปขณะที่คาเซมิโร่นะครับก็กับทีมชาติก็ถือว่าไม่ขี้เหร่กับสโมสรก็คว้าแชมป์มามากมายกับมาดริดนะครับแล้วก็รวมถึง ทางด้านของเควินเดอบรอยก็ผลงานกับสโมสรก็พิสูจน์ตัวเองดีอยู่แล้วนะครับขณะที่ ตำแหน่งตัวรุกข้างบน4ตัวเลยมีลิโอเนลเมสซี่นะครับมีเออร์ลิงบราวน์ฮาลันมีคาริมเบนเซม่าแล้วก็ปิดท้ายที่คีเลียนเอ็มบัปเป้นี่คือลงเล่นฟุตบอลโลก2ครั้งนะครับเข้าชิง2ครั้งได้แชมป์1ครั้งเป็นดาวซันโวร่วมนะครับแล้วก็ ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเลยว่าสถิติที่ทำไว้เนี่ย10กว่าประตูเนี่ยน่าจะถูกทำลายโดยคีเลียนเอ็มบัปเป้แน่นอนนะครับถ้าเกิดครั้งหน้าไอ้เจ้าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ขาหักซะก่อนนะครับก็คงจะไปเล่นบอลโลกที่3ประเทศในทวีปคอนคาเคฟอ่ะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะทำประตูได้เยอะแต่ก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่ อะไรอ่ะผู้เล่นที่สร้างสถิติใหม่ในการยิงในฟุตบอลโลกมากที่สุดนะครับเพราะว่าขาดคู่แข่งแล้วลิโอเนลเมสซี่มาอยู่แล้วคริสเตียโนโรนัลโดก็40แล้วคงไม่น่ามาแล้วก็คิดว่าสถิติเนี้ยเป็นของเอ็มบัปเป้ค่อนข้างแน่ส่วนอื่นๆเออร์ลิงเบราท์ฮาลันนะครับก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วตามที่บอกไปมาเล่นกับซิตี้ปีแรกยิงระเบิดเถิดเทิงเลยแล้วก็คาริมเบนเซม่านะครับคว้าแชมป์ยุโรปเป็นดาวซันโวยุโรปนะครับแล้วก็ตัวเมสซี่ก็ตามที่พูดไปตอนแรกนะครับ11ผู้เล่นก็ประมาณนี้ 3-3-4 นะคิโบกูตัวสครับเฟอร์คิวฟันไดค์มี joao cancelo มีอาชราฟฮาคีมี่นะครับตรงกลางโมดริชกาเซมิโร่แล้วก็เควินเดอบรอยส่วนข้างบนก็จัดเต็มนะครับข้างบนนี่คือ เมสซี่เอ็มบัปเป้ฮาลันแล้วก็ปิดท้ายที่คาริมเบนเซม่านะครับโอ้โหคือทีมนี้แม่งบุกหมดเลย joao cancelo เนี่ย คือ มึงก็เล่นเป็นตัวรับได้เนาะแต่มึงบุกอย่างเดียวแล้วนะครับตั้งแต่อยู่แมนซิตี้อ่ะก็ดูแล้ว ทีมนี้แม่งบุกกระจายไม่มีเกมรับสักหน่อยเลยนะครับ เรื่องได้ผ่านไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ11คนนี้นะครับที่ได้รางวัลไปเนาะแล้วก็เมสซี่ที่มึงยอดเยี่ยมจริงๆเมสซี่พูดถึงเมสซี่เหี้ยรองเท้าคู่ใหม่แม่งสวยว่ะไอสัตว์ก็ชอบว่ะสีส้มนะครับ ไปที่บริสตอลซิตี้ครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สิ่งที่น่าสนใจผมขอพูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าบริสตอลมีสิ่งเดียวที่ผมพูดถึงได้คือสถิติเขาชนะมา รัวๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดกลางสถิติเป็นแบบว่าเป็นสถิติแบบว่าแข่งมา12เกมหลังสุดเนี่ยของบริสตอลซิตี้เนี่ยคือพวกเขาเนี่ย ไม่แพ้ใครนะครับ12เกมมีแต่เขียวกับเหลืองไม่มีแดงเลยถือว่าสถิติมันดีมากนะครับส่วน ไปที่ซิตี้ดีกว่าเพราะว่าพูดถึงบริสตอลมันไม่รู้จะพูดยังไงต่อว่าผมไม่มีข้อมูลอ่ะไม่ค่อยได้ติดตามมากเท่าไหร่แต่ที่นั่นคือฟอร์มดีมากนะครับไม่แพ้ใครมา12เกมก็พูดถึงซิตี้นะครับการปรับทัพมีแน่ออเตกาจะมายืนเฝ้าเสาแทนแอนเดอร์สันแน่นอนนะครับแล้วก็ อื่นๆใดๆก็จะมีกองหลังคงจะปรับเพราะว่าไอ้รูเบนดิอาสกับจอห์นสโตนเนี่ยผมว่าไม่พร้อมอ่ะมันก็จะมีไอ้เจ้า ตัวที่เล่นประจำอย่างอาเก้เนาะอาเก้ลงแน่ๆนะครับแล้วก็ยังมีผมนึกไม่ออกว่ะตัวผู้เซนเตอร์ที่มาใหม่อ่ะไอตัวนั้นอ่ะชื่ออะไรวะไอเจ้าอ๋อเซคิโอโกเมสเฮียนึกไม่ออกนึกอยู่ตั้งนานนะครับก็เป็นเซคิโอโกเมสนะครับที่จะเล่นเซนเตอร์แบ็กก็จะมีอาเก้โกเมสแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องของดิอาสว่าไหวไหมนะครับแต่คือในของจอห์นสโตนเจ็บอยู่แน่ๆนะครับอ่ะส่วนอื่นๆก็ลิโก้ลูอิสนะครับกองกลางก็มีคาวินฟิลิปเป็นตัวหลัก ในยุคนี้นะครับ แล้วก็ยังมี เอโรคายกุนโดกันนะครับ ก็ยังว่ากันไปตามเหตุผลเนื้อผ้านะครับส่วนแนวรุกครับสลับแน่นอนก็จะมีฮูเรนอาวาเลสเป็นตัวหลักแน่ๆนะครับส่วนอีก2คนผมคาดว่าจะเป็น มาเรสกับฟิลโฟเดนที่ได้เล่นนะครับแล้วก็อีกคนนึงที่รอจับตาดูคือแบร์นาโดซิลวาว่าจะได้ลงตัวจริงไหมผมไม่รู้แต่ผมว่าซิตี้แม่ง rotate เพียบแน่นอนนะครับ ก็ผมว่าเกมนี้ซิตี้ไม่น่าปล่อยผ่านนะครับแม้ว่าเกมต่อไปพวกเขาเนี่ยจะเจอกับทีมใหญ่เหมือนกันอย่างนิวคาสเซิลก็ตามแต่ช่วงนี้นิวคาสเซิลเริ่มจะเป็นบ่อเหมือนกันสเวนบอตแมนกับไอ้คู่เซนเตอร์ของเขาอะแดนเบิร์นอะไรเงี้ยผมว่าเริ่มรั่วแล้วนะครับผมว่าซิตี้น่าจะ drop บางคนไว้รอถล่ม นิวคาสเซิลดีกว่าก็ ดูแล้วก็คือสับผู้เล่นมาก็ยังเหนือก็เยอะผมเชียร์ซิตี้ไป 3-0 แล้วกันหวานเจี๊ยบครับผมส่วนอีกหนึ่งคู่ไปที่เครโมเนนเซ่นะครับเครโมเนนเซ่จะพบกับ AS โรม่าขอเน้นที่ AS โรม่าเพราะว่าเครโมเนนเซ่มึงผ่านมา 4-5 เกมหลังสุดมึงไม่ชนะใครเลยมึงชนะเกมเดียวมั้งไอ้เหี้ยคือแบบฟอร์มเหี้ยมากนะครับก็หลักๆของโรม่าเกมนี้ต้องดูว่ากองหน้าจะเป็นใครจะเป็นแทมมี่แอบราฮัมไหมนะครับแต่หลักๆที่ผมว่าลงแน่ๆคือจอร์จิโนไวนาลดุมนะครับรวมถึง มาเนไอเปกินี่อ่ะไอตัว กองกลางเปกินี่นะครับสเตฟานเอลชาราวีนะครับมีปรับหน่อยกองหลังหลังมีเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับก็อาจจะมีปรับบ้างไอ้เจ้าคริสมอลลิงอ่ะน่าจะไม่พร้อมเล่นน่าจะเจ็บนะครับแล้วก็มีโทษแบนด้วยก็ไม่รู้ว่า จะใช้ใครบ้างแต่ผมเชื่อว่าหลักๆที่มีอ่ะก็จะมี มานชินี่มีคาร์ดรอฟนะครับแล้วก็มีคริสตันเต้ ก็เป็นตัวหลักของยุคมูรินโญ่เนาะมูรินโญ่คือฟอร์มดีนะครับแต่ก็ดีไม่สุดบางเกมเหมือนกันอาจจะรับบทเป็นตาอยู่ได้แอบแซงในฟุตบอลเกาโชเซเรียอาได้แต่ผมเชื่อว่าปีนี้ต้องให้นาโปลีเขานะครับผมไม่น่าแซงไหวก็เกมนี้ครับแม้ว่า เครโมเนเซ่จะเป็นทีมที่ผลงานไม่ดีแต่ผมเชื่อว่าโรม่าจะยิงได้ไม่เยอะน่าจะจบแบบเฉือนๆ 1-0 แล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้คร่าวๆจัดเต็มไป10นาทีก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับส่องไกลสตอรี่นะครับ ก็ท่านใดติดตามอยู่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่เพิ่งมาก็ฝาก subscribe ฝากกระดิ่งนะครับโอกาสหน้าว่ากันใหม่พรุ่งนี้บอลเยอะครับบอลถ้วยบอลไทยมีช้าง FA ครับด้วยเดี๋ยว จะมาหยิบจับให้ได้มากกว่าเดิมถ้ามีเวลาครั้งนี้สวัสดีครับ